สวัสดีคนไข้นะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจของโรงพยาบาล Masterpiece ค่ะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยค่ะ เคสนี้เราจะให้ทุกคนมาดูกับผลงานลูกสาวคนใหม่ของคุณหมอเบนซ์อีกหนึ่งคน
ใช่
วันนี้มาตัดไหมหลังผ่านไป สิบ วันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
จะไม่ค่อยชวนคนไข้พูดเท่าไหร่เพราะรู้ว่าคนไข้ยังตึงอยู่ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะ รูปก่อนทำของคนไข้เป็นยังไง จะบอกว่าในมุมหน้าตรงตรงนี้เราอาจจะยังเห็นว่ายังบวมอยู่ แต่ว่ามุมด้านข้างเนี่ยทรงสวยเริ่มมาแล้วนะ นี่ให้ดูมุมด้านข้างก่อน มาดูปัญหาของคนไข้เคสนี้ก่อนดีกว่าค่ะว่าก่อนอื่นเนี่ยคนไข้เขามีปัญหายังไงบ้างก่อนทำนี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะเราจะเห็นว่าจมูกคนไข้เนี่ยค่อนข้างเชิดเนาะ
ใช่ค่ะ
ในมุมนี้ที่คุณหมอว่าจะมีความเชิดชัดเจนแล้วก็แอบ short nose หน่อยๆด้วยเนาะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอมองหน้าตรงค่ะอ่า หน้าตรงคนไข้ก็จะมีฐานกว้าง อันนี้คือฐานกว้างชัดเจนเลย ขนาดแบบหลังทำบวมอยู่อะยังแคบกว่าก่อนทำเลยเห็นปะ
ดึงดูกว้าง อืมอืม
นี่นะคะ มีความฐานกว้างนะคะ แล้วก็ตรงปลายปีกจมูกสองข้างเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาของคนไข้ที่มีมาเนาะก่อนทำแล้วก็พื้นเดิมคนไข้เนี่ยมีโครงหน้าที่แบบว่าไม่เท่ากัน เสียงสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ ของทั้งสองข้าง แล้วมาดูกันว่าหลังทำมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง ขอดูรูปด้านข้างนะคะ อ่ะขออนุญาตนะจ๊ะ อ่ะตัดตัดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาดูกัน นี่นะคะ อย่างที่แตงโมบอกเมื่อกี้หน้าตรงเราจะเห็นว่ายังแบบแอบบวมอยู่หน่อยๆแต่ว่าด้านข้างเนี่ยทรงคือเริ่มมาแล้ว ถ้าเราเทียบกันก่อนทำกับหลังทำเราจะเห็นว่าก่อนทำที่ปลายจมูกคนไข้เนี่ยแอบเชิดขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ก็คือปลายไม่เชิดแล้วพี่เจี๊ยบ แต่ว่าปลายของคนไข้เนี่ยมีความยืดออกมาแล้วก็พุ่งขึ้นนะคะ ได้องศาที่สวยขึ้นแล้วก็สันตรงนี้นะคะก็ถูกปรับให้สูงขึ้นนะคะ มันก็จะแบบไล่องศามาสวยขึ้น แล้วก็ปลายก็คือมาชูเป็นแบบจุดที่สูงที่สุดนะคะทำให้หน้าดูมีมิติขึ้นตรงนี้ด้วย ปีกจมูกคนไข้ค่ะ ก่อนทำเราจะเห็นว่าปีกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างกลมแล้วก็หนา แต่ว่าหลังทำเห็นไหมว่าตอนนี้ปีกตรงเนี้ยค่ะ
ใช่
มันไม่ได้แบบไปกองกลมๆหนาๆแล้ว เพราะว่ามันได้รับการยืดให้พุ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นปลายปีกจมูกเนี่ยจึงเรียวขึ้นด้วย ในเคสนี้นะคะ คุณหมอใช้เป็นกระดูกซี่โครงในการเสริมให้กับคนไข้ ปลายยืดพุ่งได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เห็นปลายเรียวสวยแบบนี้ จะบอกว่าจมูกเป็นแบบไร้ซิลิโคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เลือกใช้เป็นกระดูกซี่โครงในการเสริมนะ เราไม่ได้เปลี่ยนแค่แบบมุมจมูกนะพี่ ตรงมุมปากของคนไข้ตรงนี้เห็นปะก็เปลี่ยนไปด้วย
ใช่ใช่
ที่คนไข้แบบยังตึงๆอยู่ยังพูดได้ไม่ค่อยเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตรงปากตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรอยต่อระหว่างปากกับจมูกมันจะดูอูม มันจะดูแหลม แต่ว่าคนไข้หันมาทางนี้นิดนึง โอเคหยุดอ่าแต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าพอมีการยกโครงสร้างขึ้นนะคะ รูปปากตรงนี้ที่มันดูอูมแล้วก็แหลมนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าถูกดึงให้ตึงขึ้น มันก็เลยดูเต็มขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นโครงหน้าแล้วก็รูปหน้าของคนไข้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะจ๊ะ เคสนี้เป็นเคสซี่โครงถึงเวลาที่คนไข้ต้องคุยกับแตงโมแล้วค่ะ <laughs> ถามคนไข้หน่อยดีกว่าเจ็บไหมตรงช่วงแบบที่เราแบบใช้ซี่โครงอะค่ะ
อมยิ้มหน่อย ไม่เจ็บค่ะ
ตรงนั้นคือไม่รู้สึกอะไร
ใช่
แล้วเห็นแผลไหมคะ แผลเป็นยังไงบ้างเอ่ย
แผลดีค่ะ
แผลดีนะคะ เพราะว่าจริงๆมีหลายคนอะที่เขาดูไลฟ์เนาะ แล้วพอบอกว่าเฮ้ยต้องใช้เป็นกระดูกซี่โครงอย่างเงี้ยเขาก็แบบรู้สึกกังวล กลัวว่าจะเจ็บ ก็เลยอยากถามคนไข้ว่าเอ้ยมันเจ็บไหม มันเป็นอย่างที่คนอื่นเขากังวลหรือเปล่า
ไม่เจ็บเลยค่ะ ก็สบายสบายเลยค่ะ
อืม อ่า รู้สึกเหมือนแบบความตึงที่ปากมันทำให้รู้สึกลำบากกว่าอย่างงี้วะ
ใช่ ใช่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  อันนี้คือไม่รู้สึกเลย
<laughs> ตรงซี่โครงคือแบบสบายสบายีชิลๆเลย
ด
แล้วก็ตรงบริเวณตรงจมูกนะคะ วันนี้มาถอดเฝือก เห็นทรงจมูกตัวเองแล้วหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบค่ะชอบ
ชอบ รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะรู้สึกว่ามันเลี้ยวขึ้นอ่ะ
เหมือนแบบหน้ามันชัดขึ้นเนาะ
หน้าดูเล็กใช่ ใช่ค่ะ
อ่า นี่นะจ๊ะทุกคน how to ทำจมูกแล้วหน้าเล็ก ทำที่นี่ละค่ะ ทำจมูกแล้วหน้าเรียวขึ้น หน้าชัดขึ้นนะคะ ต้องมาทำที่นี่นะจ๊ะ
หน้าดูแคบหน้าดูแคบลง
จริงๆ เพราะว่าเหมือนกับแบบพอโครงสร้างเรามันถูกยกขึ้นมาเนาะพี่เจี๊ยบ มันจะทำให้หน้าเราแบบดูกรอบหน้าชัดขึ้น แล้วก็ดูเรียวขึ้น เพราะว่ามันถูกดึงโครงสร้างให้ยืดออกมาไงทุกคนค่ะ นี่ก็คือเป็นเคสลูกสาวหมอเบนนะคะ หลังผ่านไป สิบ วัน นี่คือแค่ สิบ วันนะ ด้านหน้าเนี่ยจะยังมีความบวมอยู่ เพราะว่ามีการตอกกลับฐานให้คนไข้เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากที่ผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งมันจะเริ่มเข้าที่มากขึ้นกว่านี้ เราก็จะเห็นทรงจมูกที่มันชัดกว่านี้เนาะอ่า คนไข้บอกว่า อ๋อ วันนี้ไม่อยากแต่งหน้ามาค่ะ เพราะว่ามาถอดเฝือกเฉยๆ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าหลังจากผ่านไปครบเดือนหนึ่งแล้วเป็นยังไงเนาะ อ่า แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้โปรจมูกหมอเบนซ์
ฝากแล้วจ้ะ
ต้องคนนี้นะคะ
ฝากบ้านอีกแล้ว
ตอนนี้หมอเบนซ์มีโปรอะไรบ้างคะพี่เจี๊ยบคะ
มีโปรโมชั่นเป็นเคสรีวิวนะคะ เป็นเคสแก้ราคาเริ่มต้นสองแสนสองถ้าเป็นถ้าเป็นเคส
ค่ะ อุ้ย
virgin เริ่มต้นสองแสนค่ะลองเข้ามาดูปรึกษาดูก่อนได้
อ่า วิเคสแก้เริ่มถูกมากจริงๆ
ถูกมาก
เคสแก้คุณหมอเบนซ์นะคะ เริ่มต้น สองแสนสองพัน นะคะ เคส virgin เริ่มต้น สองแสนอยากจะได้ราคาดีแบบนี้นี่จ้าทุกคนค่ะ
สองแสนใช่ค่ะ add ไลน์มาเลยค่ะ
capture หน้าจอ คิว อาร์ code นี้แล้วทักมาคุยกับพี่เจี๊ยบได้เลยนะคะ พี่เจี๊ยบพร้อมให้บริการนะจ๊ะดูแลดีไหมคนนี้
ยินดีค่ะ
ดีค่ะ
ดูแลดีมากนะคะ การันตีจากคนไข้ทุกคนที่มา อ่ะโอเค ยังไงขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วย
ยินดีค่ะค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคนไข้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนครบเดือนนะ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ถ่ายเลยถ่ายเลย